จวดๆ ในวันหิมะตกพี่น้องจ้ะ สะเดาสด นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้ะ ลูกชายจ้ะ ไมกี้ ไมค์นะคะ มื้อนี้ตำส้มตำกุ้งนะคะ กุ้งลวกกับปลาหมึกตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้า มา แล้วก็ผัก มีผักสลัดค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ผักก้านจองลวกนะจ๊ะ อันแฟนเพจฝากลูกชายนำแน่เด้อจ้ะ อันสิให้เห็นแต่เพิ่นซะส่วนหลายนะจ๊ะ มาพี่น้องจ้ะ จวดๆ กินเลยลูก
โอเค
ฝนตก โอ้ บ่แม่นฝนพี่น้องจ้ะ หิมะตก แล้วแม่มีสะเดาสด แล้วก็สดๆ เลยพี่น้องจ้ะ ที่ว่ามื้อนั้นล่ะ ผักกันจองนะคะพี่น้องจ้ะ ผักกันจองลวก ขอชิมผักกันจองก่อน แล้วแม่ใส่มือเด้อจ้ะ ลูกชายแล้วแต่เพิ่นจ้ะ กินนำกันสองคนแม่ลูก แซ่บแบบ กุ้ง อันนี้ปลาหมึกจ้ะ แบบนี้เองใส่เถอะ มื้อนี้เขาหยุดจ้ะ ลูกชายน้อยไปโรงเรียน ลูกสาวบ่ทันลงมาจ้ะ อยู่ข้างบน Dat is ook wel. Waarom
Weet niet.
Dat is zo vaak hoor. Normaal. ขนมจีนอยู่ข้างล่าง เออ ขนมจีนลีโดเด้อจ้าพี่น้องจ้า หยุมโลด จวดๆ ในวันหิมะตกพี่น้องจ้า โอ๊ย เผ็ดก็ได้ องุ่น เอาอีกเผ็ดไหมลูก เก้าสะบัด ให้เขาซีมพี่น้อง นี่ซีมนำแม่เบิดซุอย่างค่ะ ยาวบัดนี้เฮา สอบสอง แฟนยูทูบ พี่น้องเอ้ย เหนียวดีดี สะเดาสด ยมรสพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวมันสิกินบ่ทัน เดี๋ยวมันสินั่นหล่นทิ้งเบิด <coughs> โทรศัพท์น้องแมวเต็ม โทรศัพท์เต็ม อันเมมโมรีเต็มนะ ต้องไปไล่ลบพี่น้อง อร่อยไหม
ครับ
อร่อย
อร่อย
อืม ไปแยะอร่อย
ไหน
แซ่บ Lecker อร่อย is lecker ลูก Also ich frage อร่อยไหม อร่อยครับ พี่น้อง